สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ
สวัสดีครับ
Tonight Show
ครับ
ในค่ำคืนนี้เป็น Tonight Show ที่มีความสุขมากครับเพราะว่าเรื่องที่เตรียมมาทุก
ครับผม
ๆ เรื่องเป็นเรื่องของความสุขทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ
เรื่องแรกนี่สุขสุด ๆ เลยเพราะว่าเราเชิญชวนท่านผู้ชมร่วมงานกัน
ครับผม
งานนี้เป็นงานซึ่งเป็นความสุขใจนะเป็นสุขอีกแบบ แต่เป็นสุขที่เป็นสุขสงบนะฮะ
ครับ
คือประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้าในงานที่เขาเรียกกันว่าชวนน้องท่องพุทธวจนะให้ก้องโลกนี่
อ่ะ
ครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วพุทธวจนะเนี่ยคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ
ครับ
ถูกต้องครับ
ครับก็จะมีเด็กๆมาจากทั่วประเทศนะฮะนี่เป็นครั้งแรกในประเทศนี้หรือในโลกนี้เลยก็ว่าได้
ครับ
เพราะว่าจะมีเด็กๆจากทั่วประเทศมาร่วมกันเนี่ยถึงหมื่นคนนะครับ
โอ้เป็นหมื่นเลย
ครับ
หมื่นจริงๆนะฮะไม่ได้พูดเล่นท่านผู้ชมนึกเอาแล้วกันว่าคน
ครับผม
หมื่น คนเอามารวมกันยังลำบากแล้วแต่เด็กๆเหล่านี้มารวมตัวกัน หมื่น คน มาประกาศคำของพระศาสดาพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
จะมากันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะฮะ
ครับ
เขาจะมาเริ่มงานกันตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงเวลาบ่าย
บ่ายสาม
บ่ายสามโมง
สามนะฮะ
โมงครับ
ครับ
ถ้าท่านอยากเห็นความงดงามแบบนี้ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเป็นการประกาศก้องทั่วโลกครั้งแรกเนี่ยไปกันได้เลยที่นั่น
ครับ
นะครับผมว่าในงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะยิ่งพ่อแม่ผู้ปกครองนะจะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าเราอยากให้ลูกเราเกิดมาเป็นคนดี
ครับ
ครับ
มีศีลธรรม
ครับ
มีที่ยึดเหนี่ยวที่ถูกต้อง
ครับ
และทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว และมองอนาคตต่อไปและทำให้ชีวิตเราดีได้อย่างไร
ครับ
พุทธวจนะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ช่วยได้แน่นอน
ครับ
งานนี้เขาจึงเริ่มต้นขึ้นมา อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะมีงานที่
อินดอร์
ดอสเตเดียม
Indoor Stadium หัวหมาก
หัวหมากครับ
หัวหมาก
เริ่มเวลา
เที่ยง
เที่ยงเป็นต้น
เที่ยง
ตรง
ไป
ครับ
จนถึงเวลาประมาณ
บ่ายสามครับ
บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงเย็นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของเราในการเปิดรายการของเราในวันนี้
ครับ ครับ
ในช่วง Insight ครับ
อินไซด์ครับมา
ในช่วง Insight ของเราสำคัญมาก
ครับ
ๆเลย
ครับผม
ครับผม
นะฮะที่จะเจอกับน้อง
นะฮะ
น้องพรีมครับ
พรีม
น้องพริมน้องพริมนี่คุณชอบไหม
น่ารักมากครับผม
ครับ ครับ
น้องพริมคือคุณละนิดาเตชะสิทธิ์นะฮะ
ครับผม
เป็นนางเอกของเรา
นะฮะน้องอายุไม่เยอะแต่น้องพูดได้ชัดเจนเหมือนคนอายุเยอะมาก
แล้วน้องเป็นคนที่
ผมว่า
เออคิด
ฉลาดหลักแหลม
ผมว่าตอนอยู่ใกล้ๆเขาเขาดูสดใส
เยอะคิดดี เอ
ดูแบบเป็นเด็กมีความสามารถมากแล้วพูดได้หลายภาษามาก
อ อืม
ตอนนี้พอเด็กสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้เป็นนางเอกขนาดนี้จะมี insight อะไรในชีวิตวันนี้เราจะมาตีแผ่
ต้องติดตามนะ
ครับ
ต้องติดตามเรื่องราวของน้องน่ารักมากน้องชอบสะสมหนังสือการ์ตูนแต่การ์ตูนของน้องเป็นภาษาอิตาล
ครับ อิตา
อิตาลี
ี
ลี
เพราะว่าน้องพรีมจริงๆแล้วมีชื่ออิตาลีก็มี
ครับ
ครับ
นามสกุลอิตาลีก็มีน้องชื่อเอเบรก
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคุณอา
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆน้องเก่งมากท่านผู้ชมน้องจะมาพูดภาษาอิตาลีให้เราฟังนะฮะแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของน้องเป็นเบื้องหลังซึ่งไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเรียกได้ว่า
ครับ ครับ
insight จริงๆ
ครับ
ครับผมในช่วงของผมนะครับนั่นก็คือเรื่อง Amazing ต่างแดน
ถูกต้อง
นะฮะต่อเนื่องมาถึงในสัปดาห์นี้มาดากัสการ์ยังคงอยู่ครับแต่วันนี้เราตามหาของแปลกที่มีเอกลักษณ์มีเฉพาะในประเทศนี้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แปลกๆที่ใครคิดว่าแปลกที่สุด
หนูบอกเลยเลยว่าสำหรับวันนี้นะ
ต้องมีที่นี่
ครับ
ใครที่ชอบเกี่ยวกับธรรมชาตินะแล้วคิดว่าเคยเจออะไรที่แปลกๆมาแล้ว
ครับ ครับ
มาดูครับคือสำหรับหนูเนี่ยหนูบอกว่าอันเนี้ย amazing
นี
นอกจากนอกจากต้นไม้แปลกมาเจอสัตว์แปลกเยอะ
่
โอ้โห
มาก ที่มีอยู่ในมาดากัสการ์ทั้งหมดรวมถึงอาหารที่มาจากสัตว์แปลกๆมาฝากพวกคุณและสุดท้ายตบท้ายด้วยของมีค่าจะพาไปชมเมืองเพชรเมืองพลอยที่มีชื่อเสียงในมาดากัสการ์กันครับ
ครับ ครับ
เราไม่มีโอกาสได้ไปแน่นอนนะฮะโดยคนธรรมดาเพราะว่าไม่มีใครนะฮะไม่มีทัวร์ไหนเลยใน
ไม่มีใคร
ครับ
ประเทศ
ทำครับ
ไม่มีครับ
นี้นะฮะที่พาไปเที่ยวมาดากัสการ์วันนี้เราพาท่านไป
ครับ
ครับ
ลองชมดูกันแล้วกัน
ครับ
ส่วนช่วงท้ายของรายการของเราในวันนี้
โอ้โหเวทีนี้จะต้อนรับเขาเลยครับ
ครับ
เพราะนี่คือการห่างหายของความคิดถึงทั้งหมด
ยังไง
และเขามาครับ
ครับ
นิกกี้เทริโอครับเพลงใหม่เขาเลยครับ
ครับโอ้ อ่
บนเวทีนี้เลยครับ
อืมห่างหายไปกว่าห้าปีเขาจะสดใสขนาดไหน
า สดใส
ครับ
อย่างไรนะฮะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ตอนที่เข้ามาในวงการครั้งแรกผมยังจำเวลาที่ผมพูดกับเธอได้ผมพูดกับเธอคำนี้จริงๆนะ
ครับ
เออคุณเหมือนนางฟ้าแล้วเหมือนจริงๆเสียงของเธอลีลาของเธอสิ่งที่อยู่ในใจของเธอยังคงเป็นนางฟ้าเสมอสำหรับนิกกี้เทริโอ
ครับ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณพลาดพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง วันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่จะ insight ให้กับพวกเรา
เนี่ยค่ะบัลเล่หนูเต้นเองค่ะ
บัลเล่นี่หนูหนูเต้นเองเหรอคะ
หนูก็เริ่มเต้นตั้งแต่แปดขวบค่ะ ของสะสมของหนูเองค่ะ มีแผ่นเสียงแล้วก็หนังสือการ์ตูน คือเป็นหนังสือการ์ตูนอิตาลีค่ะ
ฮะ
อ๋อ
Persevera, la musa teale ti darà un'occasione prima o poi. Ah, i miei teatri sono semivuoti, perché mai? Oh, darling, ตึงตึงตึง Please believe me ตึงตึงตึงสำหรับฉัน คุณไม่เคยเป็นสามี แต่คุณเป็นเจ้าหนี้
เหรอ
ใช่
เนี่ย
ต้นเบาบับเกิดขึ้นได้เฉพาะในมาดากัสการ์เป็นบอนประหลาดประหลาด
บอลใหญ่เนี่ย
สัตว์ประหลาดทั้งหลายแหล่
นี่
ตัวฟอสซ่าเต่ายักษ์พันธุ์อัลดาบราเป็นลีเมอร์นะครับกิ้งก่าแคเมเลียนเขาเรียกว่ากบแดง
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
เฉพาะหางอ่ะเท่าตัวผมนะลงไปนอนอ่ะทั้งตัวนะครับที่นี่มีเมนูที่อร่อยที่สุดก็คือสเต็กเท่านั้น
อืมอืม สเต็กจระเข้ครับ
นะที่นี่มีอัญมณีนั่นเองไม่น่าเชื่อแล้วดูชาวบ้านขุดนะครับนี่คือได้สัมปทานนะ
โอ้โห
เทคโนโลยียังไม่ดีก็ไม้ไผ่ยัดยัดยัดลงไปเนี่ยนะครับ
ครับผม
ปล่อยความรักให้พาไป คงไม่ทำให้เจ็บอีกครั้งหนึ่งอยากให้เรา รักกันไป แบบไม่ทำให้ มีน้ำตาอีก
Hi YouTube สวัสดีครับ
อ่าอย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ทูไนท์โชว์ นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
subscribe กันเยอะๆครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเยอะๆครับ
Hi
YouTube
Hi
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
อ่ะ
ทูบก็คือทูบ
อ่ะอะไรไง
ครับ
ให้ทุกคนพวกคุณจุดทูบ
อ่ะจุดจุดทูบ